สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะชวนมาทำขนมที่ทำง่ายๆ ไม่ต้องใช้เตาอบค่ะ นั่นคือ โอรีโอ้บอล <laughs> นะคะ เป็นโอรีโอทำเป็นบอลรูปกลมๆนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบแบบนี้จ้านะคะ มีความหนึบหนับ อร่อย แค่เย็นๆ หอม มันนัว หวานเข้ม ครบรส อร่อยจริงปะ ก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาบดโอรีโอก่อนนะคะ เราจะใช้ทั้งทั้งชิ้นเลยนะคะ ก็คือใช้ตัวไส้ครีมด้วยนะคะ ใครจะทุบจะปั่นจะอะไรได้หมดนะคะ นุ่นก็เอามาปั่นเนาะ ง่ายสุดนะคะ หรือใครแบบขี้เกียจปั่นก็สามารถใช้โอรีโอที่เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบที่ปั่นแล้วอะค่ะ อย่างนั้นก็ได้นะเออแต่ว่าความนัวอะไรก็จะน้อยลง เพราะว่าอันนั้นอะเขาไม่มีครีม เขาบดแต่ฝานะคะอ่ะปั่น โอเค ละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็ เทใส่ ชาม ไม่ใช่ เออ เทใส่ชาม เทใส่แบบอะไรก็ได้กระมังภาชนะอะไรเงี้ย ได้หมดนะคะ เราก็จะได้โอรีโอแบบละเอียดละเอียดแบบนี้ ซึ่ง ถ้าใส่เยอะๆแบบนู่นน่ะ เหมือนมันจะมีแบบไม่ละเอียดเดี๋ยวนะ ถ้ามันอุ้ย ถ้ามันไม่ละเอียดปั่นต่อได้นะคะ ปั่นต่อได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร อ่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ถ้ามันยังเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ เราก็เอาไปปั่น ปั่นเพิ่มได้ เพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปหมดแบบของนุ่นอย่างเงี้ย ถ้าเครื่องมันแบบ เล็กอะ มันจะปั่นได้ไม่ละเอียดพอ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องปั่นก็ได้นะคะ ใครจะมาบี้เอาในนี้ก็ได้ เออ บี้เอาก็ได้ <laughs> ไม่ต้องปั่นก็ได้นะเนี่ย บี้เอาก็ได้นะ บี้บี้เอาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่เยอะ อ่ะโอเค ทีนี้ต่อไปค่ะเราจะใส่ ครีมชีสนะคะลงไป แล้วก็ บีบีบีขย่ำขย่ำ ให้เขาเข้ากันค่ะ เราก็ปั้นเป็นก้อนได้นั่นเอง นี่ไปเลยค่ะ โอเคนี่นะคะ พอเรานวดเข้ากันแล้วเขาจะเป็นก้อนกันแบบนี้นะคะ เป็นก้อนแบบนี้ปั้นได้นะคะ ไม่เหลวไปนะคะ แล้วก็ไม่เป็นผงๆด้วย โอเค เรียบร้อยปะเราเอาไปปั้นกันค่ะ ปั้นกันนะคะ ก็จริงๆจะใช้ ขนาดอะไรก็ได้ตามชอบนะคะ แต่ว่านุ่นน่ะจะชั่งเอานะคะ จะใช้ก้อนละประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็คือได้ได้หมดตามชอบนะคะ ยี่สิบ กรัมแล้วเราก็เอามาปั้นค่ะ ปั้นเป็นกลมๆนะคะ กลมๆ ใส่นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็วางไว้บนถาดนะคะ แบบนี้ วางไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปั้นไปเลยนะคะ โอเค ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่เย็นก่อนค่ะ แช่เย็นก็พอนะ ไม่ต้องฟรีซนะคะ เพราะว่าถ้าฟรีซเดี๋ยวออกมาเวลาชุบช็อกมันจะแตกนะคะ แช่เย็นนะคะ สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีให้ตัว ครีมชีสของเราเนี่ยเซตตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาออกมาชุบช็อกโกแลตกันค่ะ ตอนนี้นะคะตัว โอรีโอ้บอลที่เราไปแช่เย็นก็เซตตัวดีแล้วนะคะ เราจะมา dip กันหรือ coating หรือชุบอะไรก็ได้นะคะ วันนี้นุ่นใช้ช็อกโกแลต compound นะคะ เป็นตัว sweet compound ของ ยู ยี ตัวนี้นะคะ เนาะใครจะใช้ตัวไหนก็ได้ตามชอบแต่วันนี้นุ่นใช้อันนี้นะคะ โอเคมา ง่ายๆค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้ส้อมนะคะ ควักควักควักเขาหน่อยนะคะ แล้วเราก็ ใช้ส้อมนะคะ จับขึ้นมาเคาะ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  ปาดก้นนะคะ เคาะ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 นิดนึง ปาดก้น แล้วก็ เอียงนะคะ แล้วก็หย่อนเขาค่ะลงไปแบบนี้ ฟิง นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะอ่ะทำให้ดูอีกที นะคะ ตักขึ้นมา พยายามให้ตัวบอลอะค่ะ อยู่ปลายปลายส้อมนะคะ ถ้าเขาอยู่แบบในส้อมเกินอะเวลาเรา เอ่อจับวางอะมันจะ ไม่ค่อยลงมานะคะ มันจะลงมายาก อืม นี่นะคะ ถ้าอุณหภูมิช็อกไม่ร้อนไป ตัว บอลเราไม่เย็นไป เวลาเรา dip เสร็จแล้วอะค่ะ มันจะ เซตตัวเลย จะไม่แตก แต่ถ้าเรานำบอลของเราอะไปแช่ freeze นะคะ แล้วก็แบบอุ้ยเย็นเร็วเย็นมาก แล้วก็ตัวช็อกเราอะเอาไปตุ๋นมาแบบ เพิ่งตุ๋นเสร็จร้อนๆเลยอะ พอร้อนกับเย็นเจอกันนะคะ มันจะ crack นะคะ มันจะแตกนะคะ ตัว coating เราจะแตกนะคะ แนะนำว่าถ้าเรา เอาบอลเราไปแช่มาเย็นมากๆนะคะ ตัวช็อกของเราไม่ควรจะร้อนจัดนะคะ ไม่ควรจะร้อนแบบเออยังมีความร้อนอะ มันจะแตก อุณหภูมิมันต่างกันเกินนะคะ โอเค อุ้ย โอเค ทำไปเลย โอเค นี่นะคะ ชุบเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ถ้ามันยังไม่เซ็ตเอาไปแช่เย็นสักพักหนึ่งค่ะ ให้เขาเซ็ตตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดเสิร์ฟค่ะ ถ้าของใคร crack หรืออะไรอย่างนี้ก็ชุบรอบสองก็ได้ หรือใครอยากให้มันหนาหน่อย ก็ชุบสองรอบสามรอบก็ได้นะคะเนาะ โอรีโอ้บอลเสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายมากนะคะ แล้วก็รับรองว่าอร่อยหอมมันนัวแน่นอนนะคะ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย